สวัสดีครับ คอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว trd วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้นะครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ครับ ก็เช่นเดิมครับก็อยู่กับเด็กๆชุดสีแดงครับ ย้ายบ้านไปจะหมดแล้วนะครับ ถ้าใครติดตามเด็กๆชุดนี้ นะครับก็ จะเห็นพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้น มากมายเลยครับ นะครับ สมบูรณ์แล้วครับแข็งแรงแล้วครับ ทุกตัว รอดแน่นอนนะครับ นี่ ยังว่างอยู่สองสาวนี้นะครับสองสาวนะครับสองสาวด้านขวาจะเข้มหน่อย ด้านซ้ายก็แต่เข้มหน้าไม่มอมด้านนี้ จะไม่เข้มเท่าตัวนี้นะครับแต่ว่าปากมอมนะครับ ตัวนี้ ตอนที่ ช่วงแรกๆนะครับหลังจากหายป่วยก็ตัวนี้จะ เจริญเติบโตช้ากว่าเพื่อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ทันกันแล้วครับ ทันกันแล้ว นะครับ ส่วนตัวนี้ จะไปเป็นหนุ่มที่เมืองพิจิตรนะครับเดี๋ยววันพฤหัสนี้จัดส่งครับ นี่ ขอบคุณท่านผอ.สมชายนะครับที่ เชื่อมั่นในคอกแดนดอกบัว นะครับ ก็ รอรับได้ครับท่านผอ.ครับ นะครับ ก็เหลืออยู่3ครับตอนนี้เหลืออยู่3หลังวันพฤหัสส่งตัวนี้ไปก็จะเหลืออยู่2สาวนะครับ <laughs> กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วเหรอดื้อเหรอ ดื้อเหรอใครดื้อให้อุ้มมาให้อุ้มให้อุ้มให้อุ้ม อุ้มแล้วอุ้มแล้ว เสียงแหบเสียงแห้งครับก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับเนื่องจากว่า ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับมี การอยู่ค่ายพักแรมของนักเรียนลูกเสือเนตรนารีนะครับก็ เสียงแหบแห้งๆไปนะครับก็เลยไม่ได้ อัพคลิป ก็วันนี้พอมีเสียงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังไม่เต็มที่นะครับก็คิดถึง ผู้ติดตามทุกท่านนะครับคิดถึงแฟนคลับก็ เลยมา อัปเดตสถานะนะครับ อัปเดตสถานะของเด็กๆดูตัวแรกครับตัวที่ยังก็แล้วกัน นะครับเป็นเพศเมียนะครับตัวนี้ หน้ามอม อาน อานตัวนี้เป็นอานพินนะครับ อานพิน นะครับอานพิน ตัวนี้เป็นตัวเมียที่ดูแล้วจะเป็นตัวที่มีสรีระที่ยาว นะครับจะยาว โครงสร้างของเด็กๆชุดนี้ดูแล้ว <coughs> ขออภัยครับ จะใหญ่ทุกตัว นะครับใหญ่ทุกตัว นะครับ นี่ หางปลายหางดำ ตัวนี้อุ้งเท้าจิกดีนะครับ ใครที่มองหา น้องหมาที่อุ้งเท้าจิกอกลึกครับตัวนี้ นะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาครับข้อมูลการติดต่อด้านล่างของคลิปเช่นเดิมครับ ตัวที่สอง อ้าว จะกระทำชำเราเลยเหรอ จะกระทำชำเราพ่อเลยเหรอ <laughs> เสื้อพ่อจะขาด มาดูตัวต่อไปครับ นี่ ตัวเมียเช่นกันนะครับริบบิ้นสีโอรสตัวนี้เข้มครับเข้ม ลิ้นปาน <laughs> เดี๋ยวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเดี๋ยวเองเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว <laughs> เป็นอานโบลิ่งนะครับตัวนี้ นะครับอานโบลิ่ง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เป็นระยะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นระยะฟันกันแล้วกันนะครับเป็นระยะฟันก็จะกัดจะแทะจะดื้อจะซนนะครับเป็นเรื่องธรรมดาของ ลูกหมานะครับเราก็มีเวลาเล่นกับเขามีเวลาได้ให้เขาได้ อยู่กับเรานะครับบ้างเล็กน้อย ผมก็จะได้ ช่วงเช้า นะครับก่อนที่จะไปทำงาน นะครับแล้วก็ช่วงเย็นบ้างเล็กน้อยวันไหนที่ไม่มีภารกิจนะครับวันไหนที่ มีเวลา ก็จะเล่นกับเขานานหน่อย นะครับอย่างวันนี้นะครับก็ ถ่ายคลิปในตอนเช้านะครับก็จะเจอกันในตอนเย็นนะครับอัพโหลดในตอนเย็นวันละคลิปครับ วันละคลิปหรือ 2-3 วันคลิปนะครับ ก็เพื่อ <coughs> ขออภัยครับที่จะบอกแล้วครับเสียงยังแหบแห้งอยู่ นะครับ ก็ วันละคลิป นะครับหรือ 2-3 วันคลิป นะครับเพื่อให้เห็นพัฒนาการที่แตกต่าง นะครับ จากชุดนี้ไปก็จะมี ชุดสีสวาดนะครับตอนนี้กำลังรอคลอดอยู่ ครับน่าจะ ประมาณ 2-3 วันนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวรอดูพัฒนาการกันละกันนะครับท่านไหนที่ชอบสีสวาดก็ ติดตามได้ครับ <laughs> ไอ้ตัวนี้ทำไมมัน <laughs> ไอ้ตัวนี้มันทำไม <laughs> มันเคียวภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าเคียว <laughs> เคียวแต่น้อยจังเคียวแต่เล็กจัง นี่ วันนี้มาพร้อมกับ เสียงของผู้ว่านะครับอาจจะได้ยิน เบาๆเข้ามาในวิดีโอด้วยนะครับพอดีทางผู้นำชุมชนเขาเปิดรายการผู้ว่าพบประชาชนนะครับ <laughs> อ้าวมาเอาอะไรอยากได้อะไรว่ามา อยากได้อะไรว่ามา เฮ้ยอยากให้อุ้มอ๋ออยากให้อุ้มอยากให้อุ้มนี่ ก็ เหลืออยู่3นะครับเหลืออยู่3ถ้าส่งเสร็จก็จะเหลือ2ตัวนั้นนะครับตัวเมีย2ตัว นะครับ 2ตัว ชุดนี้เกิดวันที่13ธันวาคม 2565 นะครับ ตอนนี้ก็ จะเข้าสู่ช่วง 80 วันแล้วครับ จะ 80 วันแล้วครับ นะครับวันนี้ 28 29 30 ก็ เอาง่ายๆคือวันที่ 13 ประมาณวันที่ 13 เดือน มีนาคมนะครับก็ครบ3 เดือน 90 วัน นะครับทำไมปล่อยช้านะครับก็ ไล่ย้อนไปดูเลยครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคอกแดนดอกบัวนะครับ ผมกับเด็กๆร่วมกันต่อสู้ พาโวไวรัสมานะครับเอาจนเจ้าของฟาร์มเนี่ยก็เหนื่อยพอควร แล้วก็เด็กๆก็ใจสู้ครับ รอดมาได้นะครับรอดมาได้ นะครับตัวนี้ เป็นจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่โตนะครับ พอโตแล้วเขาเป็นช้า ตอนที่เขาป่วยพาโวเนี่ยเขา เป็นช้านะครับเสร็จแล้ว ก็เลยหายช้ากว่าเพื่อน ก็ฟื้นฟูร่างกายก็เลยตอนนี้เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้วครับเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางแล้ว นะครับ ตัวอื่นๆนั้นย้ายบ้านไปหมดแล้วนะครับ เหลืออยู่3เหลืออยู่3นะครับ ไอตัวนี้ชื่อทองนะครับ บักทอง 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 ชื่อนี้ชื่อทองนะครับจะไปอยู่กับ ท่านทาง เมืองพิจิตรนะครับอดีตชาละวันนะครับเมืองชาละวันจะเฝ้าฟาร์มจระเข้หรือเปล่า ไปเฝ้าฟาร์มจระเข้ใช่ไหม ก็ วันนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตนะครับมาอัปเดตสถานะของเด็กๆนะครับเห็นพัฒนาการบางคนบอกว่า 2-3 วันดูคลิปครั้งหนึ่งพอมาดูคลิปแล้วมันเห็นความแตกต่างมากมายนะครับที่เกิดขึ้นกับเด็กๆนะครับถ้าลงทุกวันนี่มันจะไม่เห็นชัดเจนแต่ว่าวันสองวันลงครั้งหนึ่งนี่ก็จะเห็นความแตกต่างนะครับ <laughs> เอาเข้าไป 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 เอาเข้าไปไหนยินหล่อด้วยสิยินหล่อด้วยสิ ยินหล่อด้วยสิ นี่ ยืนหล่อด้วยสิ ยืนหล่อด้วยสิ ยืนหล่อด้วยสิโอ้ย ทอง อืมฮึอืมฮึ ไหนยืนสวยดูสิยืนสวยได้ไหมตัวนี้ ตัวนี้จะซน แบบไม่อยู่มาตัวนี้ดูสิ ตัวนี้ดูสิ ยังเหลืออยู่2ตัวนะครับจดทะเบียนใบเพชรไปแล้วนะครับ2ตัวนี้มีชื่อ มะลิกับ มะปรางนะครับมะลิกับมะปรางส่วนตัวนี้ชื่อทอง นะครับ ก็ ตั้งไว้แล้วนะครับก็พอดีมันจะเกิน90 วันเดี๋ยวมีค่าปรับจากสมาคม นะครับก็เลยทำเรื่องจดไป นะครับ ก็ค่อยว่ากัน นะครับท่านใดอยาก สนใจก็ทักทายกันเข้ามาครับออกแดนดอกบัวนะครับข้อมูลการติดต่อด้านล่างของคลิป นะครับ ไหนไหนพ่อจับดูสิพ่อยืนดูสิ ยืนหน่อยยืนหน่อยยืนหน่อย ยืนหน่อย ยืนหน่อยเร็ว ยืนหน่อยสวยๆสวยๆหน่อย โอ้จริงๆต้องขึ้นโต๊ะข้างบนนะครับ ต้องขึ้นโต๊ะข้างบนเพื่อที่จะให้ control เขาได้ง่ายโอเคเลยครับตัวนี้ได้เลย มานี้ มานี้ อันนี้ มานี่มานี่ ไม่เอา <laughs> ไอตัวนี้ทำไม มันเขี้ยวแต่เล็กจังเลย เอาเข้าไป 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 อากาศเย็นครับที่เมืองดอกบัวนะครับ อากาศเย็น เมื่อ 2-3 วัน ที่ผ่านมาก็มีลมแรงและก็หนาวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ กลางคืนจะเย็น นะครับกลางคืนเย็นกลางวันก็ มีลมปะปายนะครับไม่ถึงกับหนาวนะครับไม่ถึงกับหนาว รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศแบบนี้แหละครับที่ทำให้ น้องๆเด็กๆนะครับ เด็กๆที่นี้หมายถึงว่า เรานะครับไม่ใช่เด็กๆเด็กๆที่เป็นน้องหมานะครับ มี พวกโรคหวัดโรคไข้มานะครับเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะถ่ายรูปหน่อยเร็ว อุ้มหน่อยให้พ่ออุ้มหน่อย3ตัวเลย มา3ตัว 3ตัว อ้าว โอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวมาโดยตลอดนะครับก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับคอกด้วยนะครับ เพื่อ จะได้สร้างสรรค์คลิปดีๆให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย